สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพื่อนๆในกลุ่มของเราถามกันเข้ามานะครับว่า ตรงนี้นะครับสามารถแก้ไขคำพูดเป็นอย่างอื่นได้ไหมนะครับแก้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่ามีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันเลย อันนี้ก็เป็นเว็บที่ผมสร้างขึ้นมาเนอะในส่วนของเอ่อจัดการค่าส่งต่างๆนะครับแต่ว่าเอามาใช้อย่างอื่นได้ด้วยนะครับอ่ะอย่างแรกเราก็ไปที่หน้าควบคุมนะครับ พอมาที่หน้าควบคุมแล้วนะครับเอ๊ะเดี๋ยวดูก่อน อันนี้น่าจะเป็น Ninja form นะครับโอเคมีไหมอ่ะอ๋อผมลงมาแล้วนะครับ Ninja form ตรงนี้นะครับเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราก็ลองสร้างหน้าขึ้นมาหน้าหนึ่งนะครับไปที่ เรื่องนะครับอ่ะโอเค ใช้ไม่ค่อยถนัดนะครับภาษาไทยแต่ว่าเอ่อถ้าภาษาอังกฤษจะน่าจะดูง่ายกว่านะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ใส่หัวเรื่องเข้าไปนะครับทดสอบนะครับ My form ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาเอาตัวฟอร์มของเราไปนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเนาะเดี๋ยวเปิดขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ Open in new tab นะครับไปที่ dashboard นะครับของ Ninja form นะครับ เพื่อที่เราจะมา เอาตรงนี้นะครับ ตัว shortcode นะครับก็ copy ไป ขอโทษทีนะครับมี i ด้วย <laughs> แล้วก็มาแปะไปตรงนี้นะครับ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับในกรณีที่เรา ติดตั้งไปแล้วนะครับแต่ว่ามีหลายตัวมากนะครับขี้เกียจสลับไปสลับมาเนาะข้างบนนี้นะครับเขาก็จะมีฟอร์มอยู่แต่ว่าของผมมันลงไว้หลายอันมากนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามาบางตัวก็ ก็เอ่อต้องลงไว้เพื่อทดสอบด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ดูนะครับตรงนี้ก็เราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับของ Ninja form สังเกตว่าตัว ตรงนี้นะครับตัวไอคอนข้างหน้าเขาจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ แล้วเราก็เลือกตัว contact me หนึ่งไปนะครับแล้วก็ใส่ไปเขาก็จะใส่เป็น shortcode มาให้เหมือนกัน อ่ะสมมุติเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรเราก็กดเผยแพร่ไปนะครับ อ๋อสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะครับสำหรับปีหน้านะครับผมก็จะมีโปรเจกต์มาให้เพื่อนทำอีกแล้วนะครับแต่ว่าเออ เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะบอกตอนท้ายๆนะครับว่าจะทำอะไรนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเราก็ไปดูโพสต์กันนะครับ อ่า สังเกตนะครับว่าอ๋อไม่เหมือนกันนะครับใช่ไหมใช่ตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับตัวนี้เป็นภาษาไทยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นเหมือนกันก่อนนะครับก็ วิธีการนะครับก็ถ้าสมมุติว่า ตรงนี้นะครับมันเป็นภาษาไทยนะครับถ้าใช้งานไม่ถนัดนะครับก็ไปที่หน้าควบคุมนะครับ แล้วก็ไปที่ setting ตรงนี้นะครับแล้วก็ทั่วไปนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น general เนาะผมใช้จำตำแหน่งเอานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับภาษาของเว็บเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูหน้าตัวตัวหน้าฟอร์มของเรากันก่อนอีกทีนึงนะครับไปที่ all post เนาะ นี่อันนี้นะครับก็ไปที่ view เลย เขาก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับตัวนี้ภาษาอังกฤษแล้วใช่ไหมครับเหมือนกันหรือยัง เหมือนกันแล้วนะครับ require นะครับตรงนี้เป็นข้อความนะครับโอเค ตรงนี้เป็น submit เนาะอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการเปลี่ยนกันนะครับอย่างแรกนะครับก็ เปิดไปที่ตัว Ninja form ของเรานะครับตรงนี้นะครับไปที่หน้าควบคุมเดี๋ยว refresh ก่อนอันนี้มันยังเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ อ่ะโอเคมาที่ dashboard นะครับเสร็จแล้วก็ไปที่ของ Ninja form นะครับแล้วก็เลือกที่ dashboard นะครับ เขาจะเข้าหน้านี้มาให้นะครับเราก็ไปคลิกตรงรูปเกียร์ตรงนี้นะครับกดตึ้ง edit ไปนะครับแล้วก็เลือกที่ edit นะครับ แล้วก็มาที่ Advanced นะครับแล้วก็ Display Setting นะครับ จากนั้นนะครับก็เลือกไปที่ Advanced อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี Custom Label นะครับบอกนะครับว่ามันคืออะไร นะครับตรงนี้ก็ Fill Make with ดอกจันนะครับตึ้ง มีไหมอ่าอยู่นี่นะครับอยู่นี่อยู่นี่ เราก็เปลี่ยนได้นะครับบอกว่า กรุณา กรอกข้อมูลนะครับ ช่องที่ ช่องที่มีดอกจันนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็กด ดันนะครับกด publish นะครับ เรียบร้อยนะครับก็ไปดูของเรานะครับดูฟอร์มของเรานะครับลอง refresh ดูนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนให้ตามของเราแล้วนะครับเนี่ยเป็นคำที่เราต้องการนะครับ อีกอันนึงนะครับที่เขาถามมาก็คือในส่วนของข้อความตรงนี้นะครับเราจะเปลี่ยนเป็นคำอื่นได้ไหม ตรงนี้นะครับ submit นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันได้นะครับ ก็ไปที่ตัว form fill เลยนะครับแล้วก็ตรง submit ตรงนี้นะครับก็คลิกไปที่รูปเกียร์ตรงนี้นะครับกด edit นะครับ label นะครับ submit เราก็บอกว่าเป็นอะไรดีส่งคำถามประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่งคำถาม โอเค กด done นะครับ กด publish นะครับ แล้วก็ไปดูที่หน้าฟอร์มของเรากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น submit อยู่นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นส่งคำถามแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับ พวก name พวกอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็นี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานที่ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ไปที่ Advanced นะครับ แล้วก็ไปที่ Display Setting นะครับ อ๋อ อันนี้ลูกค้าประกันภัยโดน <laughs> เยอะเลยนะครับ ช่วงนี้ประกันหมดอายุกันหลายท่านนะครับ แล้วก็ number อะไรพวกนี้นะครับ มีตัว error ตัวไหนนะครับ please increment by อะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาที่เราต้องการได้ หรือว่าเปลี่ยนเป็นข้อความที่เราต้องการได้เหมือนกันนะครับ ก็เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามตรงไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมก็ จะไล่ทำเป็นวิดีโอแล้วก็อัพขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเวลาที่มีคำถามมาเนี่ยบางทีเพื่อนๆเราติดเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่ได้ถามมานะครับ ก็ จะได้ช่วยๆกันเนาะ แล้วก็วิดีโอมันตอนนี้ก็ประมาณร้อยกว่าวิดีโอแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะครอบคลุมเกือบทุกอย่างแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาแล้วถามกันเข้ามานะครับ ก็ยินดีนะครับ แล้วก็ โอ้เปิดผิดอัน อ๋อ อันนี้ก็โฆษณาคอร์สกันเลยแล้วกันนะครับ <laughs> แต่ว่าคนที่เห็นนี่น่าจะอยู่ในคอร์สกันหมดแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ราคาขึ้นไป สองพันสี่ร้อย แล้ว ต่อไปก็จะปรับเป็น สามพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ เอ่อที่อยากจะมาแนะนำกันนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีโปรเจกต์นะครับ ก็คือ อาจจะเป็นโปรเจกต์เล็กๆนะครับ ให้ทดลองทำกันดูนะครับ ก็จะเป็น หลายท่านที่สอบถามกันเข้ามาเนี่ยก็จะมีในส่วนของ affiliate กันเยอะนะครับ แต่ว่าบางทีเราอาจจะมองข้ามรายได้ที่หาได้ง่ายๆกันไปนะครับ ก็จะมีโปรเจกต์ ให้ทำ ขึ้นมาได้นะครับ ประมาณวันละพันนะครับ ก็เป็นเป้าหมายว่าวันละพันนะครับ หรือว่าใครอยากได้เยอะกว่านั้นก็ลองปรับดูนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมทยอยทำเป็น วิดีโอ อัพขึ้นไปให้นะครับ ก็คือขั้นต่ำประวัติเป็นกำไรวันละพันนะครับ เดี๋ยวจะทำยังไงนะครับ มีวิธีนะครับ แล้วก็ ทำได้อยู่แล้วนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวให้ลองทำดูนะครับ แล้วก็ น่าจะได้แน่นอนนะครับ มันไม่น่าจะยากอะไร <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ ผมก็จะทำวิดีโอให้อัพไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็โปรเจกต์จะเริ่มเมื่อไหร่ แล้วก็เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันตั้งแต่ต้นปีนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะน่าจะเป็นรายได้ที่ พอได้นะครับ มันไม่ได้ยากนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับสำหรับท่านไหนที่มีปัญหาก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของ affiliate นะครับ ก็ มีบางท่านเกี่ยวกับเรื่องโหลดฟีดอะไรพวกนี้นะครับ ก็พยายาม พยายามหาข้อมูลมาอัปเดตให้นะครับ แต่ว่าของ affiliate เนี่ยบางที เเดี๋ยวผมทำคลิปขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ เพื่อเป็นการเเป็นไงดีล่ะ บอกว่า ผมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ลองลองจูนกันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงต่อนะครับ แต่ว่าวันละพันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยว เป็นโปรเจกต์ที่จะทำต่อไปอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่อยู่ในคอร์สใหญ่นะครับ ก็จะได้เห็นอันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ด้วยด้วยวิธีที่เราเรียนไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมมาให้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่า จะแก้ปัญหาแล้วก็ปรับเป็นข้อมูลตามที่ต้องการได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ